ไม่ได้มีแต่วงการอื่นนะคะที่มีการพัฒนาเทคโนโลยีไป แต่วงการหุ่นยนต์ทำความสะอาดนั้นได้พัฒนามาไกลจนขนาดว่ามี สวัสดีเมื่อชาว StepGeek นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ StepGeek เอง วันนี้เราอยู่กับ Ecovacs DEEBOT Ozmo T แปด นะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าแบรนด์ Ecovacs เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ขายดีอันดับหนึ่งของโลกนะคะ แล้วก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมาทำให้นดุดเนี่ยตื่นตาตื่นใจแทบตลอดเลย ถ้าว่าใครเนี่ยได้ดูไลฟ์ของ StepGeek บ่อยๆเนี่ยก็คงจะเห็นแล้วว่านดุดเนี่ยมีเจ้าตัว Ozmo เก้าร้อยเนี่ยในการทำความสะอาดอยู่ในบ้านนะเป็นซีรีส์เก้าร้อยนะคะ ตรงนั้นเนี่ยมันก็ยังมีบางจุดที่เรารู้สึกว่าวงการหุ่นยนต์ทำความสะอาดเนี่ยมันน่าจะยังพัฒนาไปได้อีกนะคะและแน่นอนนะคะตัวนี้เนี่ยก็มาตอบโจทย์ตรงนั้นด้วย แต่ไม่ได้ตอบโจทย์จริงหรือเปล่า เป็นอย่างนั้นจริงไหม อย่าเชื่อจนกว่าจะได้เห็นค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา หุ่นยนต์ทำความสะอาดแบบนี้เนี่ยเมื่อก่อนนะดุดก็ต้องบอกกันเลยนะคะว่าอาจจะมองว่ามันไม่ได้แบบสำคัญมาก แต่ปัจจุบันเนี่ยพอเราต้องทำงานเยอะขึ้น มีเวลาน้อยลงนะคะ การทำความสะอาดนั้นก็มีเวลาน้อยลงเช่นกันหุ่นยนต์พวกนี้มันช่วยนดุดได้เยอะจริง ๆ แล้วก็นดุดเนี่ยไม่เคยคิดเลยนะคะว่ามันจะมียอดขายที่มหาศาลขนาดนี้นั่นหมายความว่าคนเนี่ยต้องการสิ่งนี้เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีการพัฒนาต่อยอดขึ้นมาจากความต้องการของ consumer หรือว่าผู้บริโภคเนี่ยอย่างต่อเนื่องเลยสำหรับแบรนด์ Ecovacs นะคะ มาดูกันว่าตัวนี้มันเจ๋งกว่าที่ผ่านมาอย่างไรบ้างสำหรับตัวนี้นะคะ ความเจ๋งของเราเนี่ยก็คือด้านหน้าก่อนเลยค่ะ ด้านหน้าของเรานะคะจะมีเทคโนโลยีตัวหนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่า True Detect ทรี ดี ค่ะ เป็นเทคโนโลยีเลเซอร์แบบ สาม มิติที่จะคอยจับและหลบสิ่งกีดขวางได้ดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ใครที่เคยใช้กลุ่มของ robot มาก็คงจะทราบดีอยู่แล้วนะคะว่ามันมักจะชนของเล็กๆค่ะ ไอ้ของใหญ่ๆเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ค่อยชนค่ะ เช่นพวกโต๊ะตู้เตียงอะไรเงี้ยบางทีมันอาจจะพอจะไม่ชนได้บ้างหรือบางทีมันก็มีชน แต่ว่ารุ่นนี้นะคะ ด้วยเทคโนโลยีของ True Detect ทรี ดี ตัวนี้เนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยสามารถเห็นของเล็กๆด้วย อย่างเช่นถ้าเกิดเราเกิดวางกระเป๋าเอาไว้นิดๆหน่อยๆเนี่ยกลางบ้านหรือน้องๆหนูๆเนี่ยได้วางของเล่นวางอะไรไว้เนี่ยเขาก็จะไม่ชนค่ะ อันนี้ถือว่าตอบโจทย์ระดับสุดยอดมากเลยสำหรับหุ่นยนต์ทำความสะอาดที่มีปัญหาเรื่องนี้กันมาตลอด แต่ว่า Ecovacs เนี่ยก็ทำการจัดการเรื่องนี้ได้เรียบร้อยแล้วด้วยเทคโนโลยีของเขาเนี่ยทำให้มีการยิงเลเซอร์เข้าไปที่ Object หรือว่าวัตถุปุ๊บเห็นปุ๊บเขาก็ทำการหลบหลีกไปไม่ให้ชนนั่นเองเจ๋งปะล่ะ นอกจากนั้นนะคะยังมีการอัปเกรดใหม่ของ Smart Navi สามจุดศูนย์ นะคะ Mapping and Navigation Technology ก็คือมีการใช้เทคโนโลยีการสร้างแผนที่ที่แม่นยำกว่าเดิมนะคะถึง สี่ เท่านะคะ โดยรองรับระยะเนี่ยได้ประมาณ สิบ เมตร เอาไว้ว่าทั้งห้องเนี่ยเขาเห็นหมดแล้วกัน โดยเทคโนโลยีแบบ ดี ที โอ เอฟ เอาง่ายๆนะคะมันคือการวัดแบบตื้นลึกที่มีความแม่นยำแล้วก็ ชัดมากกว่าเดิมนั่นเองทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะสแกนห้องแล้วก็สร้างแผนที่ของบนห้องขึ้นมา หรือว่าบ้านของเราทั้งชั้นเนี่ยได้อย่างสมจริง แล้วก็แม่นยำมากขึ้นนั่นเองนะคะ ความเจ๋งของเขาเนี่ยไม่ได้มีแต่การ mapping ที่แม่นยำมากขึ้นนะคะ แต่ว่าตัว Smart Navi สามจุดศูนย์ ตัวนี้เนี่ยยังสามารถใช้แบบ Multi Map ได้ด้วยก็คือทำได้ สอง แผนที่นั่นเองค่ะดังนั้นใครที่มีชั้น หนึ่ง กับชั้น สอง ที่ไม่เหมือนกัน เราก็สามารถสร้างแผนที่ชั้น หนึ่ง แล้วก็ชั้น สอง เอาไว้ได้เลยนะคะ แล้วเราก็หยิบน้องเนี่ยขึ้นลงเท่านั้นเอง ในเวลาที่เราต้องการจะใช้เขาจากชั้นใดชั้นหนึ่งนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นนะคะจริงๆแล้วเนี่ยคอนเซปต์ของเจ้าเครื่องดูดฝุ่นแบบนี้เนี่ยก็คือกวาดดูดแล้วก็ถูในเวลาเดียวกัน อันนี้เนี่ยก็คงจะทราบแล้วคือเขาทั้งกวาดพื้นได้ ถูพื้นได้ แล้วก็ดูดฝุ่นได้ในเวลาเดียวกัน แต่ว่าทางด้าน Ecovacs เนี่ยเขามีอุปกรณ์เสริมอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ อุปกรณ์เสริมตัวนี้เนี่ยเขาชื่อว่า Ozmo Pro ค่ะคุณผู้ชมตัวนี้เนี่ยเขาสามารถขัดและขจัดคราบติดพื้นได้ด้วยพลังงานไฟฟ้าของตัวเครื่องนะคะ ด้วยเวลา สี่ร้อยแปดสิบ ครั้งต่อนาทีนะคะ ซึ่งอุปกรณ์เสริมตัวนี้เนี่ยจะต้องซื้อเพิ่มนะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่านวัตกรรมในการถูพื้นเนี่ยก็พัฒนาขึ้นโดยการซื้อตัว Ozmo Pro เข้าไปปุ๊บเขาจะมีการขยับขยับขยับเหมือนขยี้ฝุ่นนะคะเพื่อให้ทำความสะอาดได้ดีขึ้น อันนี้นดุดมองว่ามันเจ๋งมากเพราะเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราใช้แบบตัวที่เขาติดมาให้ตั้งแต่แรกแบบนี้นะคะ ตัวนี้เลยนี่เราก็ใส่น้ำเข้าไปใช่ไหมคะแล้วเราก็ใส่ตัวผ้าม็อบตัวนี้ลงไปเนี่ยเขาจะเป็นการถูแบบคล้ายๆกับลากผ่านมากกว่า แต่ตัว Ozmo Pro เนี่ยมันจะมีการขยี้ขยี้ขยี้แบบนี้ด้วยค่ะ ซึ่งมันมันเจ๋งมากๆเลยสำหรับคนที่ต้องการความสะอาดที่ล้ำลึกมากกว่าเดิมเนาะแล้วที่ล้ำไปกว่านั้นนะคะ เราเรียกสิ่งนี้ว่า Auto Empty Station ค่ะ Auto Empty Station ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นแท่นชาร์จค่ะ ในขณะที่เขาเป็นแท่นชาร์จแล้วเนี่ยเขาเป็นแท่นที่จะเก็บฝุ่นอัตโนมัติด้วยค่ะ เมื่อคุณเนี่ยทำความสะอาดเสร็จเนี่ยเจ้า robot ตัวนี้กลับไปที่แท่นชาร์จใช่ไหมคะเขาก็จะดูดฝุ่นตัวนี้มาเก็บไว้ในแท่นตัวนี้ค่ะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องนำขยะไปทิ้งเลยเป็นเวลากว่า สามสิบ วัน เป็นยังไงบ้างคะกับเทคโนโลยีหุ่นยนต์ดูดฝุ่นทุกวันนี้อัจฉริยะสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ อันนี้นะดุดว่ามันเจ๋งมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราซื้อเขามาเพื่อทำให้ชีวิตเรานั้นสะดวกสบายมากขึ้น การที่เขามีอุปกรณ์เสริมแบบนี้เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยสะดวกสบายมากขึ้นเยอะจริงๆ แต่อันนี้ก็ต้องซื้อเพิ่มนะจ๊ะอืมนอกจากนั้นในตัวเครื่องนะคะ เมื่อเราเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันบนมือถือนะคะ อย่าง Ecovacs Home ตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะกำหนดให้เขาทำงานเป็นเวลาก็ได้นะคะ ให้เขาดูดฝุ่นแรงแค่ไหนเราก็สามารถปรับได้นะคะ แล้วก็ยังสามารถใช้ตัวของ Virtual Boundary นะคะคุณผู้ชม ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเหมือน Area Mode ก็คือทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะขีดเอาไว้ได้ว่าตรงนี้เนี่ยอย่าเข้าไปนะ แล้วเราก็ทำความสะอาดในส่วนอื่นๆแทนทั้งหมดในห้องที่เราเนี่ยได้ทำการแมปเอาไว้แล้ว และเมื่อเราสั่งการนะคะ ให้ตัวเครื่องของเขาเนี่ยทำการถูพื้นอยู่ใช่ไหมคะ แล้วเขาไปเจอพรมเขาเนี่ยนะคะจะไม่ขึ้นพรมไปค่ะ เพราะว่าเขามีเทคโนโลยีในการตรวจจับว่าเขาจะทำการมองเห็นพรมใช่ไหมคะปุ๊บ detect ปุ๊บถอยออกมาค่ะ ไม่เข้าพรมเลยนะก็ไม่ต้องกลัวว่าพรมของเรานั้นจะ ปียกหรือว่าชื้นแต่อย่างใดนะคะ วิธีทำความสะอาดนะคะ ก็ง่ายแสนง่ายแล้วก็วิธีใช้เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมง่ายมากๆนะคะ เปิดฝาเขาออกมานะคะ แล้วก็ดึงเนี่ยออกมา อันนี้จะเป็นถังเก็บฝุ่นนั่นเองนะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยนดุดมองเห็นว่าเวลามันมันวิ่งไปเนี่ยนดุดมองทีเออไม่ดูไม่น่ามีฝุ่นอะไรนะ แต่พอมาดูในกล่องปุ๊บโอ้ยฝุ่นมันเต็มเลยอะซึ่งพวกนี้เนี่ยคนที่เป็นภูมิแพ้หรืออะไรแบบนี้จะเข้าใจนดุดเลยว่าฝุ่นมันน่ากลัวมากจริงๆพวกนี้มันผ่านๆไปนึกว่าไม่มีอะไรนะคะ แต่พอมาหยิบมาดูโอ้โหฝุ่นเยอะมากๆเลยนะซึ่งแน่นอนนะคะว่าในยุคแบบนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีเวลาเยอะใช่ไหมคะดังนั้นเจ้าหุ่นยนต์ทำความสะอาดแบบนี้เนี่ยมันก็เจ๋งมากๆเลยที่จะทำให้เรานั้นประหยัดเวลาแล้วก็ยังทำความสะอาดได้ฉลาดมากขึ้นแล้วว่าความเจ๋งของเขาก็คือว่าหนึ่งละที่เราเห็นเลยที่มันพัฒนาขึ้นมาก็คือเขาสามารถที่จะไม่ชนสิ่งกีดขวางเล็ก ๆ ที่มันอยู่ในระหว่างทางที่เขาไปได้แล้ว ปกตินดุดใช้นะคะนดุดต้องเก็บบ้านให้เรียบนะคะ แล้วก็ค่อยเปิดเขาแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนดุดสามารถเปิดโดยที่ของเนี่ยก็วางแบบไม่ต้องถึงขนาดเนียบมากเนี่ยก็ทำได้ อันนี้คือเจ๋งมากๆเลยค่ะ อย่างที่สองก็คือในตัวของ Smart Navi ตัวใหม่ที่เราสามารถที่ใช้งานของเขาเนี่ยได้แบบ สอง ชั้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถทำให้การใช้งานสะดวกสบายมากขึ้นแค่หยิบขึ้นหยิบลง และอุปกรณ์เสริมอย่าง Ozmo Pro แล้วก็ตัวของ Ozmo Empty Station เนี่ยก็ทำให้นดุดรู้สึกว่ามันดูหวือหวามากๆเลยกับวงการการทำความสะอาดด้วยหุ่นยนต์แบบนี้ สมเป็นผู้นำจริงๆนะคะสำหรับ Ecovacs เนี่ยมันเจ๋งจริงๆนดุดเองก็ใช้ Ecovacs อยู่ที่บ้านนะคะ ก็เลยในฐานะเป็นแม่บ้านเหมือนกันนะคะนดุดก็อยากจะแนะนำเจ้าตัวนี้หน่อยละกันเพราะว่ามันมันเจ๋งมากๆนะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่อาจจะไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตเสียพอดีแต่อยากใช้นะคะ กดปุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยเขาก็auto ทำงานได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าอยากจะให้เขากลับไปที่แท่นชาร์จเนี่ยเรากดแช่ไว้สักประมาณ สาม วินาทีนะคะในปุ่ม power ตรงนี้เขาก็จะกลับไปที่แท่นชาร์จเองอัตโนมัตินะคะ และที่สำคัญและสำคัญที่สุดที่ห้ามพลาดก่อนจะไปซื้อเลยนะคะ คือตัวนี้เนี่ยจะมีแบตเตอรี่อยู่ในตัวนะคะ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมถามว่าดีอย่างไรใช่ไหมคะ คุณเคยใช้ถ้าใครที่เคยใช้จะทราบเลยนะคะว่าหุ่นยนต์พวกนี้เนี่ยมันทำงานได้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนิดๆหรือบางทีอาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำถ้าเราเปิดแรงมากเนี่ยเขาดับเลยนะคะ แต่เจ้า Ozmo T แปด ตัวนี้นะคะ เราสามารถใช้งานต่อเนื่องในโหมดธรรมดานะคะ ได้ถึง สาม ชั่วโมงเลย เป็นยังไงบ้างคะ นานใช่ไหมเอ่ย ดังนั้นเราก็คงจะเห็นแล้วนะคะว่ามันคุ้มค่าต่อการลงทุนมากกว่าตัวเดิมเยอะเลย แล้วก็พัฒนาขึ้นมามากนดุดเนี่ยตื่นเต้นมากๆกับการใช้งานเจ้าตัวนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจนดุดขออนุญาตขึ้นช่องทางสั่งซื้อให้ก็แล้วกันสำหรับช่องทางสั่งซื้อนะคะ ตอนนี้เนี่ยราคาปกติเนี่ยเขามีการปรับลงมาเหลือ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ แต่ช่วงนี้เลยค่ะเป็น New Launch Promotion หรือว่า โปรโมชั่นเปิดตัวนะคะ เจ้า Ozmo T แปด ตัวนี้เหลือแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นลดทันที สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลย และยังสามารถใช้คูปอง on top ลดได้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์สูงสุด สองพัน บาท ก็คือลดอีก สองพัน นั่นเองทำให้ราคาสุดท้ายเมื่อใช้คู่กับคูปองนั้นจะเหลือแค่ หนึ่ หมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเองรวมลดทั้งหมด สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งแคมเปญนี้เนี่ยนะคะจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สิงหาคมในปี สองพันยี่สิบ นี้นะคะตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไปนั่นเองทางช่องทางการขายต่างๆก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อได้เลยนะดุดทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่างรวมถึงวิดีโอโปรโมทสินค้าด้วยแล้วกันเนาะเอาไว้ข้างล่างเผื่อจะดูเท่ๆนะคะย้ำอีกครั้งนึงเลยนะคะว่านี่คือล้ำที่สุดในยุคนี้จริงๆสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันก็ได้แบตเตอรี่ทนขึ้นหลบสิ่งกีดขวางได้สามารถรับรู้เกี่ยวกับการขึ้นพรมได้นะคะก็คือถ้าถูพื้นอยู่ไม่ขึ้นหรือจะมีอุปกรณ์เสริมต่างๆอีกสองอย่างที่เจ๋งมากๆเลยแต่ต้องซื้อเพิ่มนะคะตรงนี้นะดูคิดว่าวงการหุ่นยนต์ทำความสะอาดก็ได้พัฒนามาถึงจุดที่มันแหมมันเหลือเชื่อจริงๆนะคะเดี๋ยวนี้อะไรๆก็มี เอ ไอ ไปหมดแล้วคุณล่ะมีหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะแบบนี้ในบ้านสักเครื่องหนึ่งหรือยังที่ยังไม่มีมาใช้ยี่ห้อเดียวกับนดุดก็ได้นะคะ Ecovacs DEEBOT Ozmo T แปด เจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย